ถามว่าทั่วโลกเหมือนกันไหม ครูก็จะบอกว่าในส่วนของประชากรและก็สิ่งตัวอย่าง การกำหนดจะมีหลักทฤษฎีในเรื่องของการวิจัยเหมือนกัน ในการเขียนระเบียบวิธีการวิจัยทั่วโลกเหมือนกันนะคะ ถามว่าเหมือนกันเด๊ะเลยไหม ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับในส่วนของหลักสูตรของแต่ละมหาวิทยาลัยเป็นหลักนะคะ สไลด์นี้นะคะก็คืออยู่ที่บทที่ สามจุดหก สามจุดหก นี่จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของประชากรแล้วก็สิ่งตัวอย่าง ถูกต้องไหมคะ ประชากรแล้วก็สิ่งตัวอย่างนี่นะคะ ถามว่ามีความสำคัญไหมนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องผลการวิจัย ความตรงของการวิจัยไม่ว่าจะเป็นความตรงภายในหรือว่าความตรงภายนอก ครูจะนะคะจะบอกไว้เลยว่าในส่วนของการที่จะนำประชากรนะคะ ประชากรแล้วก็สิ่งตัวอย่างนี่สำคัญมากนะคะ บางครั้งในส่วนของการนำประชากรการกำหนดเนี่ยนะคะ นักศึกษาจะต้องเขียนไว้หรือว่านักวิจัยเนี่ยจะต้องเขียนไว้ในบทที่สาม ส่วนใหญ่จะอยู่ในบทที่สาม ห้อง สามจุดเจ็ด ล่ะ จะเป็นการเลือกสิ่งตัวอย่างแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็น อันนี้ก็จะมีสอนไว้ให้นะคะ รวมไปถึงบทที่ สามจุดแปด ค่ะ การเลือกสิ่งตัวอย่างแบบใช้ความน่าจะเป็นด้วยนะคะ มีทั้งหมด หก วิดีโอด้วยกัน